การดำเนินโครงการ โคราชพบหมอออนไลน์ นะครับเป็นโครงการหนึ่ง ในเรื่องของ Smart City ของจังหวัดนครราชสีมา โดยความร่วมมือจากบริษัทดร เอ ทู แซด นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ดร เอ ทู แซด ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน นะครับที่จะให้ผู้ป่วย กับคุณหมอนะครับได้สามารถ ปรึกษากันนะครับทาง video conference นะครับนำเอาเทคโนโลยีเรื่อง video conference นะครับแล้วก็ให้แพทย์ ที่อาสาสมัครเป็น register เข้าสู่ระบบ จากนั้นนะครับได้ ชักเชิญชวนอสมเข้ามาสู่ระบบนี้เป็นจำนวนสามร้อยหกท่าน นะครับซึ่งกระจายอยู่ใน เก้า รพสตในหกอำเภอนะครับก็เริ่มดำเนินงานนะครับผ่านมาในช่วงระยะเวลาสามเดือน นะครับครอบคลุมในเก้าตำบลหกอำเภอ นะครับจากการ ประเมิน นะครับในเฟสแรกนะครับ เราก็พบว่า ข้อที่หนึ่งนะครับในเรื่องของผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ติดบ้านซึ่งไม่สามารถออกสู่สังคมนั้น นะครับก็สามารถได้รับคำปรึกษา นะครับจากแพทย์ทาง video conference ได้อย่างครอบคลุม ทั่วถึงนะครับ ในแง่ของอสมนะครับอสมก็สามารถที่จะมีความรู้ความสามารถทางด้าน ดิจิทัลมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดูแลผู้ป่วย และประสานงาน กับรพสตและโรงพยาบาล นะครับได้เป็นอย่างดีก็ทำให้อสมมีความภาคภูมิใจและมีความ smart มากขึ้น นะครับได้รับการยอมรับ จากประชาชนและชุมชนมากขึ้น ในส่วนของแพทย์นะครับแพทย์ที่ register ไว้เนี่ยก็สามารถจะมีเวลา ในการให้คำปรึกษา นะครับกับผู้ป่วยได้อย่างครอบคลุมทั่วถึง และเป็นระบบของ New Normal นะครับที่ทำให้คนไข้ไม่ต้องเดินทางมาแออัดในโรงพยาบาลซึ่งเสียทั้งเวลาค่ารถค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ในโรงพยาบาลด้วยขณะเดียวกันแพทย์ก็ รักษาในเรื่องของเวลาต่างๆนะครับได้อย่างคุ้มค่า ครับในโครงการนี้นอกจากจะตอบโจทย์เรื่อง New Normal เรื่องคุณภาพชีวิตแล้วนะครับยังตอบโจทย์ เรื่องนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข นะครับในเรื่องของ สามหมอนะครับซึ่งหมอคนแรกก็คืออสม หมอคนที่สองก็คือหมอที่อยู่รพสตหรือเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ และหมอคนที่สามก็คือแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาล ได้เป็นอย่างดีนะครับโครงการนี้จากการประเมินความพึงพอใจของอสมพบว่าสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ในแง่ของผู้ป่วยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับความความพึงพอใจเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นะครับ ในโครงการนี้เราจะมีการขยายต่อไป นะครับ ในเฟสที่สองก็คือ หนึ่งตำบลต่อหนึ่งอำเภอนะครับในอีกหกอำเภอที่เหลือ นะครับก็จะก็ทำการที่จะอบรมอสม นะครับเจ้าที่ของรพสต และคุณหมอที่เข้าเป็น register นะครับให้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทดรเอทูแซดนะครับก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะก่อให้เกิดคุณประโยชน์ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับ ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
อันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ผู้นำของเรา ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายแพทย์นรีรัตน์พิชยคามิน ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ในการที่ จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับนำมาใช้ในชุมชน เพื่อที่จะ ให้ ประชาชนนะครับลดการรอคอย ลด การรอคิว แล้วก็สร้างความเท่าเทียมกันในการ เข้าถึงบริการด้านการรักษาพยาบาล ใน ทุกที่ทุกเวลาของชาวโคราชของเราครับ
ตอนแรกหมอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโซเชียลเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราจะแพทย์จะให้คำปรึกษาผ่านทางวิดีโอทางอะไร ซึ่งเราไม่เจอคนไข้เลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าโปรแกรมนี้มันใช้ยากใช้ง่ายยังไง มันเป็นสิ่งที่แพทย์กังวลใจ และถ้าเราตัดสินใจผิดพลาดโดยข้อมูลจากจากจากทีมที่ไม่พร้อม เหมือนอาจจะเป็นอสมที่ยังไม่พร้อม หรือข้อมูลบางอย่างที่สำคัญไม่ได้เก็บมาให้เรา เราต้องตัดสินใจภายในช่วงเวลาสั้นๆ ผ่านโปรแกรมเนี่ย เราก็ไม่กล้า แต่สิ่งที่ทำให้มั่นใจก็คือทางทีมงานเนี่ยได้มาอบรม แล้วเราก็เห็นแล้วว่าโปรแกรมนี้มันใช้ง่าย แล้วก็มันทำให้ ทำให้อสมกับหมอเนี่ยใกล้ชิดกัน แล้วสามารถที่จะ ถามคนไข้ได้โดยตรง แล้วก็ด้วยระบบนอกจากตัวตัวโปรแกรมที่มันใช้ง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยพอสมควร อย่างเช่น ไอ ดี ก็เป็นของคนไข้แต่ละคน มีการรักษาความลับของคนไข้ในอสมที่ไปดูในคนไข้เป็นเนี้ย เราก็มั่นใจในเรื่องของของความลับข้อมูลความลับผู้ป่วย ประเด็นที่สองก็คือทีมงาน เพราะถ้าทีมงาน พี ซี ยู เนี่ย เขามีความพร้อม แล้วก็ที่เนี่ยได้อบรมอสมมา นั้นถ้าเรามั่นใจว่าทีมอสมเราได้วัดไวทัลไซน์หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันถูกต้อง การดูแลประวัติข้อข้อมูลของคนไข้ได้ถูกต้อง แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยลงไปดูแลคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้มาคอยอยู่กับอสมคอยตรวจร่างกายเพิ่มให้หมอ แล้วก็อยู่กับเขาตลอด มันก็ทำให้หมอมั่นใจว่าการสั่งการรักษาผ่านทางนั้นการสื่อสารเนี่ยจะไม่ผิดเพี้ยน เพราะมันเป็นการสื่อสารของเจ้าหน้าที่กับหมอ แล้วก็ข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เลยทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ก็อยากขอบคุณนะครับทาง ฝ่าย ไอ ที สสจนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับมาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ผู้ให้บริการนะครับแล้วก็ทำให้พวกเราทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเพิ่ม ทรัพยากรบุคคลนะครับในการให้บริการผู้ป่วยเพิ่มขึ้นครับ
อ่าก่อนใช่ไหมคะแต่ก่อนเนาะอนามัยของเราค่ะเวลาจะไปแจกยาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะก็จะต้องบอกหมอนะคะให้มารับยาความดันไปให้คนไข้นะคะ คือจริงๆเรามีการบริการอยู่แล้วค่ะบางทีคนไข้ไม่ต้องมาที่อนามัยนะคะอสมจะไปแจกจ่ายตามบ้านค่ะแต่นี้มาถึงเวลากรณีอย่างของผู้ป่วยติดเตียงนะคะเขาแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาก็ไม่สามารถที่จะไปหาหมอได้นะคะแล้วก็เรื่องเอ่อจำนวนผู้ให้บริการจริงๆอย่างสมมติว่ามีอยู่สี่คนนะคะตอนนี้ต่อวันนะคะที่จะต้องเร่งในการดูแล อนามัยเราสามารถรับได้วันหนึ่งค่ะประมาณสิบ สิบท่านนะคะต่อวันก็คือหมายถึงว่าสามารถพบแพทย์ได้เลยอะค่ะในกรณีผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามันมันช่วยในเรื่องเอ่อ ในเรื่องความรวดเร็วประหยัดเรื่องเวลาหลายๆอย่างค่ะตัวนี้ก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะแล้วคนไข้ก็ประทับใจแล้วก็หลายๆเคสก็จะมีอีกเคสหนึ่งขออนุญาตเล่านะคะอีกเคสนึง <laughs> คือว่าเขาเปลี่ยนนะคะเขาเคย รับยาจากโรงพยาบาลเขาจะรับยาอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อเอ่ออนามัยหรือยังไงก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะทีนี้พอเขาเห็นเจ้าหน้าที่ไปดูแลเขาถึงที่นะคะได้ได้คุยกับแพทย์เขาก็เปลี่ยนใจทันทีค่ะว่าเอ้ยเราดูแลเขาจริงๆนะเอ่อรพสตเราเข้าไปดูแลจริงๆนะแล้วก็มีแอปให้เขาได้คุยกับแพทย์จริงๆนะเขาเปลี่ยนที่จากรับยาตรงนั้นมารับใกล้บ้านอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งซึ่งคือเราต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายให้เขาเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการต้องเข้าไปในเมืองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ ประทับใจอีกเคสหนึ่งค่ะ
ก็ดีที่ไม่ต้องโยกย้ายพ่อแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็โยกย้ายลำบากค่ะ ก็ ไม่ต้องโยกย้ายก็มีหมอเข้าไปถึงในบ้านเลยค่ะ ก็รู้สึก ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อยได้หลับ ลูกหลานก็สบายใจค่ะ